พาดูที่เป็นทั้งนายหน้าและก็นักรีวิวอสังหาริมทรัพย์ บริการฮอตฮิตนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มี สอง แบบด้วยกันนะคะ อยากให้เพื่อนๆตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะ แบบแรกเลยนะคะก็คือ ลูกค้าที่คาดหวังในการทำตลาดออนไลน์นะคะ ว่าทำแล้วต้องขายได้และต้องขายได้เท่านั้นค่ะ ซึ่งกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น developer นะคะ หรือลูกค้าที่มีความคาดหวังสูงๆนะคะ ติดต่อข้อหนึ่งได้เลยค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดด้านบนได้เลยนะคะ กลุ่มลูกค้าที่สองของเรานะคะ ก็มาแรงเหมือนกัน บริการเป็นนายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ทำสัญญาปิดนะคะสำหรับบริการนี้นะคะ ทีมพาดูที่ของเรานะคะ ให้บริการลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยนะคะ โดยลูกค้าถ่ายคลิปวิดีโอและก็รูปให้กับทีมพาดูที่ค่ะ ซึ่งบริการนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆอ่านรายละเอียดดีๆนะคะ ว่าต้องถ่ายยังไงบ้าง และทีมงานพาดูที่ของเรานะคะ ก็พร้อมที่จะโพสต์ที่จะแชร์และก็ขายให้ทุกคนเรื่อยๆ จนกว่าทรัพย์จะขายได้เลยค่ะ ซึ่งแบบที่สองนะคะซาร่าย้ำเลยนะคะว่าเน้นสำหรับคนที่ไม่รีบขายนะคะ เพราะว่าการขายแบบที่สองนะคะ ลูกค้าถ่ายเองบางทีอาจจะไม่ได้มีพิธีกร ไม่ได้มีรูปภาพมุมสูง ไม่มีภาพ สามร้อยหกสิบ องศา ที่จะมาบิ้วอารมณ์คนซื้อนะคะ ให้มีอารมณ์ร่วม แล้วก็อยากซื้อทรัพย์นั้นๆนะคะ แต่ถึงยังไงนะคะ ทีมพาดูที่ของเรานะคะ จะทำให้เต็มที่นะคะสำหรับบริการทั้งสองแบบนะคะ สนใจแบบไหนนะคะ สามารถทักแชททีมพาดูที่ได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะคะ สามารถโทรหาทีมพาดูที่ได้เลย ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หก สอง ห้า สี่ เก้า เจ็ด ทีมพาดูที่ของเรานะคะ พร้อมแล้วนะคะสำหรับการเชื่อมโยงทุกโอกาสการซื้อขายและการแลกเปลี่ยนอสังหาริมทรัพย์นะคะ ทีมเราพร้อมมากสำหรับสงครามออนไลน์ จำช่องทางติดต่อไม่ได้นะคะ เข้า Google ได้เลย พิมพ์คำว่าพาดูที่ค่ะ